ให้เมียเขานั่งขาย
ใบแบ่งเอาหน่อย
ขายเป็นถุงเป็นถุง
หยุมไหม เจ้าตัวหยุมโอ้ยจะเอาช้อนทำไมล่ะมือนั่นแหละ
เขาขี้เดียดเนาะ
โอ้ย ผู้ใดอยู่สิขี้เดียดมิตรไทยเจ้าของ
ใช่เลยของกับสีคือเก่า
กล้วยหมาน่ะเห็นไหม
คือเก่า เอา
มันเป็นไร
ก็แต่ว่าต้นหอมขอขึ้นนะขอขึ้นนะต้นหอม
กินแล้วเหม็นปาก
มันเหม็นกระซ้างหัวแหล้วมันแซ่บ
กูก็ปิดปากก็ได้ยินเห็นไหม
กลายว่าพี่ใหม่เอาคนมาเอา
ก็หนาวเถอะ
ก็ยังว่าค่อย สะบั้นแล้วนี่
เมื่อคืนนี่เอียจาก
นี่แต่เย็นดี
รักหนีแบบว่าสร้างล่าเลย
แต่ว่าตำ
ไปขึ้นไปนอนน่ะนี่
บอกว่าก็ได้กินคือกันเขา
บ่
นอนสบายนอนแข็งตายเลย
แม่แต่มึงหุ้งนี่คือ
หนาว
จะเรียนร้าน
ผมหนีไปนอนอยู่ในรถ
ตายเลย
โอ้ย
คันนี้เขาปุ่นลง
มันได้3 ปีแล้วบ่เนี่ย
ขอบคุณเนาะ3 ปี 2 มื้อ
แต่เรื่องอะไรมันกินได้
ว่าได้เลยแก้วกูรู้แท้
บอกว่าเอาบ่เฮ้ยเราก็ตำแซ่บนะ
ตำแต่น้องไหนเราแซ่บ
เอาใช่ไหมเนี่ยสั่ง
เรื่องบอกว่าเอาบ่เผ็ด
เจ๋ยเอ้ยมันก็ซ้ำตำบักหุ่งแล้วบ่แม่นลาบงัว
เอาแซ่บพี่หลี
แซ่บ
ยังเจ้าก็บ่แซ่บ
นี่กับปุ่นตัว
ลืมเอากับปุ่น
นี่กินมา
โอ้ยรุ่น
รู้ไหม
ปลา3 ปี